ก็จะมาเล่นเกมกันนะคะ อย่างแรกเนี่ย ให้ทุกคนชูมือขึ้นมาก่อนนะคะ ห้านิ้วค่ะ ข้อที่หนึ่ง เอานิ้วลง ถ้าคุณชอบกระต่าย อันนี้ใครเอานิ้วลงกันหรือเปล่า ใคร อ๋อ เราจะบอกอะไรนะให้ก่อนนะคะว่า ใครที่เอาหมดเนี่ย แสดงว่า คุณเนี่ยตรงใจเพื่อนมาก แต่ว่า คุณต้องส่งแชร์ไปให้เพื่อนด้วยนะคะ เราจะได้รู้ คุณกับเพื่อนตรงใจกันมากแค่ไหน ข้อที่สอง เอานิ้วลงถ้าคุณ ถ้าคุณเคยให้ ถ้าคุณเคยยืมเงินเพื่อน อันนั้นเอาลงกันหรือเปล่า อืม คนดูช่องเราคงไม่มีใครยืมตังค์เพื่อนหรอกมั้ง ใช่ไหมล่ะคะ ข้อที่สาม ผ่านไปครึ่งทางแล้ว ก็ ข้อนี้ก็ไม่ยากเลยค่ะ ก็คือ ข้อนี้ถ้าทุกคนไม่เอาลงกันคือไม่ใช่เพื่อนสนิทกันแล้วนะ แม้แต่ จะย้ายโรงเรียนหรือจะอยู่ที่ไหนเนี่ย เราก็ยังจะคิดถึงกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ใคร ใครเคย คิดถึงเพื่อนในวันที่เพื่อนไม่มาโรงเรียนหลายๆวันบ้าง เอานี้ลงไปเลยค่ะ ข้อที่สี่ เอานิ้วลงถ้าคุณเคย เคยสร้างกลุ่มของตัวเอง อืมอันแน่อันแน่ใครสร้างกลุ่มกันหรือเปล่าเนี่ย ว้ายตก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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ขอรีบไปนิดนึง จะได้จบคลิปเร็วๆอ่ะ ข้อที่ห้านะคะข้อสุดท้าย คุณ เอานิ้วลง ถ้าคุณเคย ไปงานวันเกิดของเพื่อน คุณเคยไปงานวันเกิดของเพื่อนหรือเปล่า อันนี้ถ้าใครดูจบแล้ว ฝ่ายเว้นอีโมจิ รูป รูปหัวใจ แล้วก็รูปหน้ายิ้มให้เราด้วยนะคะ วันนี้ต้องบายบายด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนของทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย